ของดอก นะครับ ตัวเพศของดอกเนี่ยมี ก็แบ่งได้เป็นแปดประเภทด้วยกัน นะครับเป็นแปด แปดประเภทด้วยกัน คือในต้นเดียวกันอาจจะมีดอกมากกว่าหนึ่งประเภทได้ นะฮะในต้นเดียวกันอาจจะมีมีดอกมากกว่าหนึ่งประเภทได้ เพราะว่า เพศแม้ว่ามันจะควบคุมโดยทางพันธุกรรมแต่เพศของต้นเนี่ยมีโอกาสผันแปรตามสภาพแวดล้อมโดยเฉพาะเรื่องของอุณหภูมิและความชื้น นะฮะ อุณหภูมิและความชื้นเป็นตัวแปรทำให้ตัวทำให้ตัวเพศดอกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปได้เยอะมาก ต้นกระเทยปีที่ เจออากาศหนาวหนาวมันกลายเป็นไอจูหมดนะครับกลายเป็นกลายเป็นดอกตัวผู้หมดเกสรตัวเมียไม่ไม่พัฒนาเลย เจออากาศแล้งๆมันก็กลายเป็นไอจูหมดเกสรตัวตัวเมียไม่พัฒนาเลย ธาตุอาหารขาดแคลนมันก็กลายเป็นไอ้ดอกตัวผู้หมดไอ้ดอกกระเทยเนี่ยผันแปรได้ง่ายมากนะเพราะฉะนั้น มันไม่ใช่ว่าจะถูกควบคุมด้วยด้วยทางพันธุกรรมอย่างเดียวมันยังถูกควบคุมด้วยสภาพแวดล้อมด้วย นะ งั้นพอมันเปลี่ยนแปลงปั๊บตรงนี้มันจะได้ออกมาเป็น อ่าเป็นดอกเนี่ยประมาณเอ่อก็แบ่งไว้เป็นเป็นแปดประเภทด้วยกัน เอาอันที่หนึ่งก่อนเป็นดอกตัวผู้แท้ๆก็คือมาจากต้นตัวผู้โดยตรงเลยนะครับเกสรตัวเมียไม่พัฒนาเลยนะครับ มาอันที่สามนะ นะ elongata นะ elongata เนี่ยจะเป็นรูปทรงกระบอกซึ่งมาจากต้นของเอ่อจากต้นกระเทยที่สภาพของดอกสมบูรณ์ สภาพของดอกสมบูรณ์ก็ให้ผลที่รูปทรงสมบูรณ์นะเป็นรูปรูปทรงกระบอกนะครับ แล้วมาอันสุดท้าย pistillate pistillate หมายถึงดอกตัวเมีย นะครับตัวนี้ก็จะได้ผลค่อนข้างมาเป็นกลมก็คือมาจากต้นตัวเมียโดยตรง ส่วนที่ นะ ส่วนที่เหลืออยู่ นะครับ teratological staminate เนี่ยตัวนี้คือดอกดอกที่มาจากต้นกระเทยที่ลดรูปลง นะครับต้นต้นกระเทยที่ลดรูปลง เสร็จแล้ว ตัวรังไข่ลดรูปจนมีขนาดเล็กไม่สามารถผสมติดได้ ถ้าจะพูดก็คือมันกลายเป็นดอกอะไรอ่ะ ดอกตุ๊ดดอกตุ๊ดเกจิก็แล้วกันเออ เกสรตัวเมียลดลดขนาดลงผสมผสมไม่ติด เพราะนั้นมันก็ทำหน้าที่เป็นดอกตัวผู้ นะครับ มันทำหน้าที่เป็นดอกตัวผู้ กับอีกอันหนึ่งนะครับ ตัว reduced elongata คือลักษณะเป็นดอกมาจากดอกกระเทย เป็น elongata เหมือนกัน แต่ตัวรังไข่ลดรูปลง แต่ยังสามารถผสมติดนะ ตัวรังไข่ยังสามารถผสมติด รูปทรงผลที่ได้ส่วนใหญ่บิดเบี้ยวนะ ส่วนใหญ่บิดเบี้ยวจะเป็นรูปรูปงอเป็นตะขอก็มีนะครับนะคือขนาดที่มันลดรูปลงเนื่องจากสภาพแวดล้อม คือมันถ้าพูดง่ายๆก็คือลูกยาวที่ผิดปกติ ผสมติดนะ แต่ลูกยาวเป็นลูกยาวเหมือนกันแต่ผิดปกติ อาจจะอาจจะบิดเบี้ยวด้วยนะครับ ตัวนะถ้าเป็นหลอยนะถ้าเป็นหลอย elongata ตัวนี้ก็มาจากดอกที่เป็นดอกกระเทยเหมือนกัน แต่ว่าตัวกลีบนะนะตัวกลีบดอกเนี่ยนะตัวกลีบดอกเนี่ยไปเชื่อมติดกับตัวรังไข่ทำให้เกิดลักษณะที่มันเป็นแบบหน้าแมว คือลูกลูกออกมามีปุ่ม ตรงนั้นโผล่มาตรงนี้โผล่มา เราเคยเห็นทั้งหมดนะครับ รูปของถ้าเป็นรอย elongata เนี่ยอีกอันหนึ่งตัว Pentandria Pentandria เนี่ยเป็นเป็นดอกมาจากต้นกระเทย แต่ว่าไอตัวเกสรตัวผู้เนี่ยมันไปเกิดนะเกิดแนบกับตัวรังไข่ทำให้ผลมะละกอเนี่ยมีลักษณะเป็นร่องนะฮะเป็นร่องเป็นนะเป็นเป็นร่องเป็นพูชัดเจนจากภายนอกเลย ซึ่งลักษณะนี้ตลาดก็ไม่อยากได้นะครับ ตลาดส้มตำพอไหว ถ้าซื้อในราคาถูกนะแต่ถ้าเผื่อเอามาใช้เป็นบริโภคผลแก่พวกนี้ใช้ไม่ได้ แล้วก็จำนวนจำนวนเกสรตัวผู้จะหายไปห้าเหลือแค่ห้าตัวนี้ก็ลักษณะเป็นแบบเหมือนกับตัวเพนแทนเดรียเมื่อกี้ถ้าเป็นรอยเพนแทนเดรียก็คือมันจะมีลักษณะบิดเบี้ยวมีคือมีเหมือนกับตัวตัวกลีบดอกเข้าไปเชื่อมติดกับตัวรังไข่นะครับนั้นบางทีไปไปได้ยินที่เขาพูดเรื่องเพนแทนเดรียพวกอะไรก็เลยก็เลยต้องเอาสิ่งเหล่านี้มาพูดทำความเข้าใจว่าเออลักษณะที่พวกนี้อาจจะพูดก็คือสองสี่ห้าหกเจ็ดนะสองสี่ห้าหกเจ็ดก็คือรูปทรงผลที่มันผิดปกติออกไปนะครับรูปทรงผลที่มันผิดปกติออกไป ก็ก็ยังคงตัวหนึ่ง สามกับแปดนะครับนี่คือลักษณะที่ที่เป็นอยู่ที่เราที่มาจากตัวต้นที่เป็นตัวผู้ต้นที่เป็นกระเทยและก็ต้นที่เป็นตัวเมีย นี่พูดถึงตัวดอกนะครับพูดถึงตัวดอก นี่ตัวกำหนดตัวการกำหนดเพศของต้นมะละกอตัวต้นเลยนะครับอันนี้พูดถึง